ยิ่งไม่อาจจะชอบเลยไวเลย
อืม
นิ่มมันดีอร่อยดี
แต่มันทำไมมันชอบกินไม้ยางทั้งที่มันมียาง
ไม่ครับยางที่ว่ามันคนละอย่างนะพี่
นะ
ยางที่ว่ามันไม่เหมือนกับไม้ไอ้ สักนะ ครับครับยางไม้สักอ่ะมันเป็นพิษเหมือนมันไม่ชอบอ่ะ